สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราสองคนนะคะมาพาความอร่อยงานกับงานลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ใช่แล้วนะคะก็มา
ตั้งแต่วันที่อะไรคะ
สิบสองถึงสิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ
ที่ไหนคะ
ที่เซ็นทรัลชลบุรีชั้นหนึ่งนะคะ
เจอกันนะคะอาหารเยอะแยะมากมายค่ะ
ร้านนี้ทีเด็ดยำนะคะยำทะเลยำทะเลดองคุณบอกเลยว่าร้านนี้น้ำยำเขาอร่อยมาก
นี่
มียำอะไรบ้างคะ
แซลมอน กุ้งสด หอยนางรม ปูม้า
สารพัดไข่ นี่อันนี้ไข่ปลาใช่ไหมไข่แดง
ไข่เค็ม
ไข่ปูอุ้ยเรียกได้ว่าอร่อยมากๆแล้วมีเป็นเซตยำแบบนี้ไปยำเขย่ากันที่บ้าน
อ่า ครบหมดเลย อ่าเท่าไหร่คะเซตนี้
สี่ร้อย บาทให้แบบจุกๆใหญ่ๆ
เออจุกๆเลย
เรียกได้เป็นกะละมังอะทุกคน
แต่ที่อยากกินอันนี้ค่ะอันนี้คือหอยนางรมเขาใช่ไหมคะเท่าไหร่คะ เอาอุดหนุนเลยเฮงเฮงรวยๆค่ะ
หนึ่งร้อยอุดหนุนเลย ใครอยากมากินยำอร่อยๆนะคะ น้ำยำรสเด็ดรสแซ่บแบบนี้นะคะ ต้องร้านนี้ทีเด็ดยำทะเลดองนะคะ
โอ้โหเสียงดังกรอบจากร้านเบญจรงค์โรตีชาชักปัตตานีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
อร่อยค่ะ
บ
มาจากปัตตานีเลย
ปัตตานีเลยครับผม
โทษนะคะอันนี้คือที่กินอยู่
โรตีบางกรอบใส่นมเนยข้างใน
อ่า
หวานน้อยๆ อร่อยนานๆ
กี่บาท
สามสิบบาทเท่านั้นครับ
อ่าสามสิบบาทเท่านั้นค่ะราคาจับต้องได้และอันนี้ราคาอะไร
อันนี้เป็นโรตีหนานุ่ม นุ่มเวลากินจะนุ่มแทบไม่ต้องเคี้ยวครับ
ของอะไรคะ
กล่องละหกสิบบาทนะครับผม
หกสิบบาทตายแล้วแล้วยังมีชาชักด้วย
หกสิบบาท อุ้ย
ชาชักหวานน้อยนะครับผม
ชาชักแก้วเท่าไหร่คะ
แก้วละ ยี่สิบเก้า บาทลดกระหน่ำครับ ปกติสี่สิบ
นี่
วันนี้เรามาขายในงานนี้ลิ้นติดโปรแฟร์ ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นครับผม
โอ้ยอยากจะอร่อยด้วยเจอนะคะเจ้าของร้านหล่อๆแบบนี้นะคะต้องไปเลยไหมคะที่ลิ้นติดโปรแฟร์ตั้งแต่วันที่ สิบสอง ถึง สิบแปด กรกฎาคมนี้ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลชลบุรี
ชน
อร่อยมากค่ะ
ราคา จับต้องได้ นี่